แลคตาซอยงาดำ เข้ม ประโยชน์ทุกคำ หอมงาดำ อร่อยมาก
คุณผู้ชมไปดูกันต่อนะคะกับทางการญี่ปุ่นค่ะที่ช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยค่าเงินเยนที่อ่อนค่าและยังมีความผันผวนนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงรอยต่อระหว่างเดือนมิถุนายนมาจนถึงเดือนกรกฎาคมทั้งเดือนเนี่ยปรากฏว่าทางการของญี่ปุ่นก็ใช้เม็ดเงินในการมาดูแลพยุงเรื่องของค่าเงินไม่ให้ผันผวนแล้วก็ไม่อ่อนค่าจนเกินไปเม็ดเงินเนี่ยกว่า 5.53 ล้านล้านเยนหรือประมาณ 5,530,000 ล้านเยนด้วยกันดูกันค่ะสำหรับเม็ดเงินนะคะที่ทางการญี่ปุ่นเนี่ยใช้ในการเพื่อที่จะดูแลค่าเงินเยนไม่ให้ผันผวนช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยก็คือถูกเปิดเผยโดยกระทรวงการคลังญี่ปุ่นนะคะถ้าคิดเป็นตัวดอลลาร์สหรัฐค่ะก็จะอยู่ที่ 36,800 ล้านดอลลาร์สหรัฐใช้ในการพยุงค่าเงินในเดือนกรกฎาคมหลังจากที่ผันผวนค่อนข้างมากการใช้จ่ายดังกล่าวเกิดขึ้นในช่วงวันที่ 27 มิถุนายนถึง 29 กรกฎาคมแล้วก็สอดคล้องกับที่คาดการณ์กันไว้รวมถึงการที่รัฐบาลญี่ปุ่นย้ำหลายรอบค่ะว่าจะเข้ามาแทรกแซงค่าเงินหากมีความผันผวนมากเกินไปทั้งนี้การแทรกแซงตลาดแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศครั้งล่าสุดของรัฐบาลญี่ปุ่นเกิดขึ้นไม่นานหลังจากค่าเงินเยนร่วงลงสู่ระดับต่ำสุดในรอบ 38 ปีถ้าเทียบกับดอลลาร์สหรัฐในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมปีนี้ซึ่งรัฐบาลญี่ปุ่นก็ยืนยันการแทรกแซงค่าเงินรอบแรกนะคะตั้งแต่ตุลาคมปี 65 การอ่อนค่าเงินของค่าเงินเยนเนี่ยนะคะธนาคารกลางญี่ปุ่นก็มีการประกาศขึ้น อัตราดอกเบี้ยนโยบายค่ะร้อยละ 0.25 จากเดิมอยู่ที่ร้อยละ 0 ถึง 0.1 นะคะซึ่งความเคลื่อนไหวล่าสุดนี้ก็ทำให้อัตราดอกเบี้ยเนี่ยแตะระดับสูงสุดนับตั้งแต่ปี 2551 หลังจากธนาคารกลางญี่ปุ่นมีมติดังกล่าวเงินเยนก็แข็งค่าขึ้นอย่างรวดเร็วค่ะล่าสุดก็เคลื่อนไหวอยู่สักประมาณ 150 เยนต่อดอลลาร์สหรัฐซึ่งแตกต่างอย่างชัดเจนนะคะเมื่อเทียบกับช่วงต้นเดือนกรกฎาคมที่ค่าเงินเยนเนี่ยอ่อนค่ามาอยู่ที่ 161.96 เยนต่อดอลลาร์ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ธันวาคมปี 2529 นะคะ อย่างไรก็ตามค่าเงินเยนยังคงเผชิญกับแรงกดดันอย่างต่อเนื่องค่ะนับตั้งแต่ธนาคารกลางญี่ปุ่นยุตินโยบายดอกเบี้ยติดลบเมื่อเดือนมีนาคมและเช็คก่อนเข้ารายการค่าเงินเยนต่อดอลลาร์สหรัฐอยู่ที่ 148.91 เยนต่อดอลลาร์สหรัฐค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการย่อโลกเศรษฐกิจนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะ แค่นี้คุณผู้ชมก็จะไม่พลาดค่ะ รายการสดและก็คลิปดีๆอีกมากมายค่ะ